ครับท่านผู้ชมครับก็ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการป่าตองคอมแบทครับประจำวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ และก็เปิดหัวด้วยคู่มวยไทยหญิงครับคู่นี้ชกกันห้ายกนะครับ ยกละสองนาทีนะครับในพิกัด เก้าสิบห้า ปอนด์ครับระหว่างทางด้านมุมแดงครับ เพลงเอก Kru Oh Muay Thai ครับนี่นักชกมาจากจังหวัดสงขลาครับแต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายมาเรียนแล้วก็มาฝึกซ้อมอยู่ที่ค่าย Kru Oh Muay Thai ครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีเจอกับคู่ปรับเก่าครับเข็มทองโถเจติกับนักชกจากพัทลุงครับซ้อมอยู่ที่สดบินหลายิมครับ เป็นคู่ชกที่บอกว่าเจอกันมาแล้ว สองครั้งครับ ครั้งแรกนะทางด้านมุมแดงครับเพลงเอกเป็นฝ่ายชนะคะแนนกับครั้งที่สองเข็มทองครับเสมอกับทางด้านเพลงเอกแบบ ดูเหนือกว่านิดๆครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่เห็นด้วยครับให้เสมอกันไปครับวันนี้มาเจอกันเป็นครั้งที่สามครับวันนี้ผมกับทางด้าน คุณประกิตนวีการครับหรือว่าเอฟโกยาวนะครับจะรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับผมก็อาจารย์ธรรมกระทู้นะครับ เอาละครับทางด้านเข็มทองนั้นเป็นนักชกมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับ คู่นี้สรุปก็คือสงขลาเจอกับพัทลุงครับ ส่วนกรรมการบนเวทีก็เป็นทางด้านกรรมการพี่ลาวันกาญจนะครับถือว่าอดีตมวยเก่าครับก็คือทางด้านทัพทิมสยาม สองกาญจนะครับนัก มวยและกรรมการพื้นเพนั้นมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เอาละครับคุณที่บอกว่าเจอกันทุกครั้งสนุกทุกทีครับท่านผู้ชมครับในพิกัด เก้าสิบห้า ปอนด์นี่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งระดับ ภาคใต้เลยครับในคู่นี้ครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นการชี้ขาดครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเพราะว่าเจอกันมาสองครั้งนั้นชนะแพ้กันทุกครั้งนะถือว่าครั้งแรกนะทางด้านเพลงเอกชนะแบบพลิกนะครับ ครั้งที่สองนั้นดูทางด้านเข็มทองเหลื่อมๆครับแต่ว่ากรรมการไม่ด้วยให้เสมอครับวันนี้เจอกันเป็นครั้งที่สาม อายุนั้นเท่ากันนะครับสิบห้าปีครับ แม่ถือว่าคู่นี้ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ ทางด้านมุมแดงครับชกมาแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งครับชนะสิบหกแพ้เจ็ดเสมอหนึ่งนะครับส่วนทางด้านน้ำเงินกับเข็มทองครับชกมาทั้งหมดสิบสาม สิบสาม สิบเอ็ดครั้งเลยครับ ชนะเก้า แพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งครับ เอาละครับคู่นี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ ก็ต้องลุ้นครับเพราะว่าชกทุกทีบอกว่าแม่ได้ลุ้นครับแล้วก็ประเภทถ้าภาษามวยก็บอกถึงเงินครับ
อ่าต้องบอกว่าถึงฎีกาเลยนะ
ฮ่าฮะ
อืม
อ่าต้องดู
เจอกันมาสองครั้งอ่า
อืมครั้งครั้งแรกนั้นทางด้านเพลงเอกชนะไปแบบพลิกล็อกก็ถือว่าอย่างนั้นนะครับ
มุม อ่า ชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะอาจารย์อ่า
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็นครั้งที่สาม อันนี้ก็มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนเมืองภูเก็ตนะครับสำหรับทางด้านเพลงเอกนะครับย้ายจากสงขลามาอยู่ภูเก็ตเลยครับเอาละครับการพิรวันบอกให้ชกได้ครับในยกที่หนึ่ง
อ่าเขาบอกว่าสายเลือดดีนะสำหรับเพลงเอกครูโอมวยไทยครับลูกลูกสาวนะไม่ใช่ลูกชาย
อ่า
ลูกสาวของทางด้านเลือดตานีเกียรติเมืองตานี
อ่าใช่ครับอดีตมวยดังเหมือนกันของภาคใต้
อ่าครับ ถือว่ามาสายเลือดดี จังหวะฝีมือ ไอ คิว นะอยู่ทางด้านมุมแดงนะอาจารย์แต่ว่าแม่เข่าเหนียวแน่นหนึบนี่อยู่ทางด้านมุมน้ำเงิน
อืมแต่ว่าบางครั้งเมื่อขึ้นไปแล้วก็ต้องปรับได้ทุกอย่างครับจะฝีมืออย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ
อืม ถูกต้องครับอ่า
ก็ต้องมีทุกอย่างครับเพื่อยังทำยังไงก็ได้ให้กำเชียร์ชนะกลับบ้านแล้วกันครับ
รูปร่างนี่ต้องบอกว่าโอ้โหพอฟัดอุ้มมามีหมัดหนึ่งสองครับเพลงเอกครับ
เอาละครับแหมวันนี้เสริมอาวุธกับเพลงเอก เข็มทองประเภทเครื่องดีเซลหรือเปล่าครับต้นยกนี้แหมรับไปก่อนครับสองสามชุดแล้วล่ะครับ
อ่า อ่าเพลงเอกก็บอกว่าแหมระยะหลังนี่เล่นเชิงกับต่างชาติบ่อยตอนนี้นี่ครูโอมวยไทยอาจารย์โอ้โหฝรั่งเพียบ
เอาแล้วก็เป็นค่าย มวยฝรั่งที่ถือว่าระดับต้นๆของภูเก็ตเหมือนกันครับทางด้านกลุ่มมวยไทย
อ่าตอนนี้นี่ต้องบอกว่าบูมเต็มที่เลยครับ คือเคยมีทีมงานจากฝรั่งเศสมาช่วยดูแล
เอาแล้วครับตอนนี้ถือว่าเริ่มจะเข้า high season นะน่าจับตาเลยโอ้โห เอาเลยครับทักทายเจ็บๆเลยครับทางด้าน เพลงเอกครับ หมัดอีกแล้วครับแต่ว่ามาดูวงในแม่คุณนี้ บทพิสูจน์ว่าผลลัพธ์ออกมาเร็วแล้วครับเพราะว่าเข้าวงในกันเลยครับในยกแรก
อ่าประลองกำลังกันก่อนครับแยกก่อนครับผีไรวันกาญจนะค่อยๆแกะค่อยๆแงะค่อยๆงัดมาเลยครับ
อ่า ทับทิมสยามสอการจนะครับคนนี้ครับ
อดีตดาวดังนะ
อืมครับแต่ว่าตอนนี้บอกไม่ต่อยแล้วครับเป็นกรรมการดีกว่าครับ
อ่าและเปิดร้านด้วยอาจารย์อืม
น่าจะรวยครับ
อ่าไม่รวยตอนนี้รวยตอนไหนครับแม่แม่ค้าโรตี
อืม <laughs> เมื่อก่อนใช้ไอโฟนครับตอนนี้มาใช้ซัมซุงเลยครับ ธุรกิจน่าจะดีขึ้น เอาละครับมาดูครับกลางตวงเกือบจะค้นยกแล้วครับ แต่ว่าวันนี้เพลงอ้าวแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับมาลุ้นกันก่อนครับ โอ้แต่วันนี้ต้องดูที่เพลงกันดูเหมือนว่าวันนี้มั่นใจเหลือเกินครับออกอาวุธทักทายไปก่อนครับในยกแรกแบบ ได้เยอะเลยครับอย่างนี้ครับ
มาดุดันนะ ไฟที่ผ่านมานี่คือคู่นี้ประกบกันมาอ่าเดี๋ยวอาจารย์ภาพช้าก่อนเลยครับ
เอาละครับนั่นแหละครับดูหนึ่งสองของทางด้านเพลงเอก แล้วก็วางแข้ง ซ้ายได้เต็มตัวแล้วมีหมัดเสริมโอ้โหนี่อาวุธเยอะจริงๆครับ ทั้งแข้งขวาแข้งซ้ายครับ แล้วก็นี่มีหมัดอีกโอ้โหหมัด ซ้ายก็ขวาก็ดีครับ จับจับจับไม่ได้กับโจฮุกไปก่อนครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่างานหนักจริงๆครับสำหรับช่วงต้นยกกับแม่เข็มทองจะแก้เกมยังไงครับ
เพลงเอกนี่ไฟที่ผ่านมาต้องบอกว่าไปเจอเพชรมะนาว ส่วนนั้นมาแทนเข็มทองนะเข็มทองไม่สบาย ก็เลยใช้
เจอรุ่นพี่เด็กเก๋าจริงๆกับเพชรมะนาว
อ่า พลาดก็แพ้ก็ยังสนุกนะอาจารย์นะอ่าสอบผ่านถือว่าสอบผ่านเลยตอนนั้นแพ้แบบอืมใช่ครับผม
หรือว่าแพ้เหลี่ยมแพ้กระดูกครับ
วันนี้มาเจอเข็มทองอีกที่ครับ
นะครับคืนนี้เจอกันแล้วก็บอกไม่แคล้วคู่คู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับ
อ่า <laughs>
ติดมาสี่ครั้งก็ได้ชกสามครั้งทั้งวันนี้ครับครั้งเดียวนั้นติดกับทางด้านเข็มทองเลยครับแต่ว่าเพชรมะนาวมาเทนครับเพราะว่าเข็มทองนั้นไม่สบายครับ แต่ว่าก็อยู่ค่ายเดียวกันกับในเครือสดบินหลาย gym เหมือนกันครับ เอาแล้วคนนี้พิสูจน์ครับว่าไฟที่สามจะเป็นอย่างไรครับน่าให้ทำนายแต่ทักน่าจะมีไฟที่ครับ
โอ้คู่นี้นี่ แหมดูหนังไทยยังอาจารย์ปอบหยิบปอบหยิบ
อ่า
แม่หลายภาคเหลือเกินครับ
เอาละครับมียาวๆครับ ก็ต้องดูไฟนี้ว่าไฟที่สามจะมาหรือไม่ครับถ้าดูจากรูปเกมครับต้องดูรูปเกมก่อนก่อนครับ
อ่า อืมใส่กันไปเลยครับโอ้โหครับวันนี้นี่เสริมหมัดแล้วครับ
นี่แหละครับบอกแล้วว่าวันนี้หมัดเสริมครับโอ้โห
อ่า
นี่แหละครับมีทุกอย่างแล้วละครับทางด้าน เพลงเอกครับ
วันนี้มาดุดันเลยอาจารย์
อืมนั่นแหละครับตรง
อืม
ฉายแบบนี้แล้วโอ้โหแข้งขวาวางเต็มลำตัวเลยครับ ยังตั้งลำไม่ติดเลยครับเข้ามาก็เจอทีบ โอ้โหแข้งขวา
อ่าว่ายังไงครับเข็มทองครับเครื่องดีเซลครับอ่า
เอาเลยครับคืนได้หนึ่งดอกครับ
อืม
แข้งหน้าจะเข้าไปต่อยก็เจอทีบเลยนะครับแม่วันนี้ประชิดตัวยากเหลือเกินครับดูเหมือนว่าเพลงเอกนั้นรู้ครับไม่ให้เข็มทองนั้นเข้าใกล้ครับ
น่ายิ่งต่อยเขาบอกว่ายิ่งมั่นใจอ่ะแต่ว่าแค่ยกสองเท่านั้นนะ อืม ต้องดูว่ามาหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์การยืนระยะครับอืม
เอาละครับจะขวางได้หรือเปล่า เริ่มจัดแสดงบทบาทมวยเข่าอย่างเต็มตัวแล้วครับทางด้านเข็มทองครับ เข้าปล้ำในตั้งแต่ต้นเกม ยกกลางขึ้นเกมของยกสองเลยครับ แม่สองนาทีเท่านั้นครับช้าไม่ได้ครับมวยหญิงครับ
อ่าค่อยๆโยกค่อยๆขยับครับอ่ะ อ่า
เอาละครับไม่ผ่านครับบล็อกได้ครับทางด้านเพลงเอก โอ้โหนี่ตวัดโลกว่าเตะล่างจะขึ้นบนนะครับดีว่าไม่โดนปลายคางครับ แล้วก็ไม่แหละครับโอ้โห
ขวามาขวาคืนให้อะไรให้ตอบครับของฟรีไม่ม
คืน คืนมาเบาแต่คืนหนักครับดูครับ
ี
เอาแล้วพยายามจะมีหมัดเสริมโยกทวารครับแหม่ไม่โดนครับแข้งนี้ครับ บทพิสูจน์ของคู่นี้ยังอีก สามยกกว่าๆครับในช่วงปลายยกแรกยกที่สองครับ โอ้โหแล้วก็หมดยกสองครับ มีรอยยิ้มเลยครับทางด้านเพลงเอก เอาได้ครับมันอยู่ในยกที่สองครับ วางไปสองแข้งเหมือนกันครับ แข้งขวาของทางด้านเข็มทองแต่ว่าเจอโต้ด้วยหมัดแล้วก็มีแม่แข้งขวาคืนไปเหมือนกันครับ คนนี้ยกสองนี้ดูเหมือนว่าเน้นแข้งมากขึ้นแล้วครับ นี่แหละครับมาศอกไม่โดนครับ วงในนั้นถือว่ายังไม่ใช่โอ้โหแต่ฮุกลำตัวลูกเต็มเต็มครับดีว่าซ้อมมาดีครับทางด้านเข็มทองมีแน่นแม่จุกได้เหมือนกันครับเจอเต็มๆแบบนั้นครับ เอาละครับสีสันครับของทางด้านทีมงานครับ
ป่าตองคอมแบทลีกครับทุกวันอาทิตย์ครับแต่ว่า แหมมีข่าววงในนะแว่วๆนะ ว่าป่าตองคอมแบทลีกก็จะย้ายย้ายไปอยู่วันพุธครับ
แน่นอนครับไม่ไม่วงในแล้วครับไม่แววแล้วครับแน่นอนครับครับผมประมาณกลางเดือนหน้าครับเดี๋ยววัน
อ่า ตอนนี้เนี่ย แน่นอนแล้วนะอ่า วันที่สิบเก้าครับอืม
ครับจากย้ายจากวันอาทิตย์ไปวันพุธครับ
อ่าพุธที่สิบเก้าครับ
คือป่าตองค่อยไปแล้วก็ป่าตองไฟติดกันเลยครับวันพุธกับวันพฤหัสครับ
เริ่ม อ่าสองวันติด สองวันติดเลยนะ
ทางด้านของทางด้านหนุ่มน้อยหาดใหญ่ครับ เอาแล้วก็มาดูยกสามครับ
อ่ามาดูยกที่สามครึ่งทางครับ
ดูเหมือนว่ายกนี้เข็มทองต้องเร่งมากกว่าเดิมแล้วครับแต่ว่ามีดิสเบรกมีหมัดเข้าไปและแข้งหน้าครับ เพลงเอกวันนี้โอ้โหแข้งนี้ถือว่า
มา ครบเครื่องดีเหลือเกินนะอาจารย์นะ
โอ้โหอาวุธเยอะจริงๆครับดูครับ เข้าวงในได้หรือเปล่าตียังไม่ถนัดครับตีไม่ถนัดเริ่มจะตีได้เอาแล้วครับโครงได้แล้ว
อ่า เขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาอาชีพเขาอาชีพ
นี่แหละครับตีเด็ดครับโอ้โหโอ้โห เอาเลยครับสามดอกสี่ดอกครับอย่างนี้ครับ โอ้โหนี่แหละครับแม่มาตีนปลายหรือเปล่าครับสองยกกันดูไม่เบียดครับยกสามจับในได้โอ้ฉายเป็นชุดเลยครับโอ้โห
อ่าแล้วครับจะเกาะติดคิดตังเลยหรือเปล่า
โอ้ยิ่งกว่าพระจันทร์ฉายเลยอย่างนี้ครับ
เกาะติดคิดตังเลยหรือเปล่าครับอาจารย์
เอาแล้วครับมีเฮแล้วครับมีเฮแล้วครับแม่ โอ้โหนี่มวยเข่าจริงๆกับเข่าในได้โอ้ยมีศอกดักแต่ไม่โดนแต่ว่าเอาเลยครับสู้ได้หรือเปล่าครับอย่างนี้ จับเข้ามาแต่ว่ายัง ฝืนครับ โอ้โหแต่ตีเป็นชุดเลยครับโอ้โห
อ่าแล้วครับวัดกันที่การยืนระยะครับดูเกมยาวๆครับแบบนี้ก็บอกว่าดูเกมยาวๆครับ
โอ้ให้ไปก่อนสองยกครับพอยกสามเท่านั้นเลยครับ แม่ฉายแววมยุราเลยครับทางด้าน เข็มทอง
อ่าแล้วครับ
นี่แหละครับมาเป็นชุดจริงๆเอาเลยอย่าหลุดอย่าหลุดหลุดแล้วโดนเหมือนกันครับแข้งกับเข่าคู่นี้ครับ
นอกนอกเป็นของเธอนอกเป็นของเธอครับนี่โอ้ยแข้งซ้ายแข้งขวา
วงนอกของไอวงในของยูครับอย่างนั้นครับ ทีวูทีอินครับ โอ้แต่ว่าจับแล้วเสียงเฮมาเลยครับ
มา วงในนี่ตีแล้วเห็นนะอือ
มันชัดครับว่าอย่างนี้ครับ เอาเลยครับเดินอย่างเดียวเลยครับโอ้เดิน
โอ้โหบอกก็ได้อย่างเสียอย่างอาจารย์
เดินไปก่อนนี่เลยครับนอกกับใน
อัศนีวสันโชติกุล
ดู โอ้โหนี่เลยครับถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าทางเลยครับ อืม โอ้โหล็อกในเสียด้วยครับแม่
หมดยกก่อนครับโอ้โห
โอ้หมดยกที่สามครับ โอ้โหคู่นี้อาวุธดูว่า พอๆกันครับแต่ว่าอาการครับทรงมวยครับ
งานนี้ลุ้นเกมยาวแล้วอาจารย์ลุ้นเกมยาวเลยครับ
โอ้โหกับสองยกที่เหลือครับคือคำตอบครับ เนี่ยมาดูภาพช้าอีกสักครู่นะครับ โอ้ว่ายังไงครับนี่ครับดูครับมาจังหวะเข้าในของทางด้านเข็มทอง ตีนั้นไม่เจ็บครับแต่ว่านั่นแหละครับหมายถึงความแข็งแรงหมายถึงอาวุธครับ ที่จะหยุดคู่ต่อสู้ครับดูครับ ทำให้ทางด้านเพลงเอกเนี่ยโต้ไม่ทันครับเจอวงในครับโยเป็นชุดพยายามจะสู้เข่าครับแต่ว่านั่นแหละครับแม่เจอเข่าอาชีพนี่ลำบากครับอืม เอาละครับต้องบอกว่าสองยก ที่ผ่านกับยก ทั้งหมดสามยกกับผ่านสองยกกับยกที่ผ่านนี่แม่น่าจะดูออกครับว่าอะไรเป็นอะไรครับต้องลุ้นยกที่สี่ครับ
มาดูเกมยาวๆเลยครับ คู่นี้บอกแล้วครับแพ้ชนะไม่รู้อาจารย์แต่ว่าสามภาคไม่พอแน่นอนครับ
ดูจากรูปเกมต้องอย่างนั้นเลยครับต่อยกันทุกครั้งบอกว่าสนุกทุกทีครับไม่เอาไม่ขัดใจผู้จัดไม่เอาเปรียบคนดูครับ โอ้มวยนี่ถือว่า สองยกนั้นดูเลื่อมๆครับพอมายกสามนี่โอ้โห ดีขึ้นมาเกือบจะแซงครับมาดูยกนี้ก็ว่าจะไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าครับของทั้งสองฝั่งนะครับ จะแก้เกมกันยังไงครับทีมงานทำงานหนักแน่นอนครับถ้ารูปเกมอย่างนี้ครับ การบ้านต้องมาเร็วเลยครับ ยกที่สี่นี่ยกสำคัญของมวยไทยด้วยครับ เอาเลยครับไม่ฟังเสียงอะไรครับนี่แหละโอ้โหเข้าในไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยครับขวาคอตีเข้าอย่างเดียวครับทางด้าน เข็มทองครับ เอาละครับเพลงเอกนั้นไม่มีทางเลือกก็ต้องสู้ในเลยครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เข้าประชิดติดตัวตลอดเลยครับ
อ่า
เอาเลยครับมัดได้เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ถนัดครับ
โอ้โหเสียงเชียร์นี่ตีกันอร่อยเหาะเลยครับอืมอ่า ขยับ
นี่แหละครับดูครับโอ้โห
แข้งขวา ขวามาครับอืม โอ้โหเจอแข้งเหมือนกันครับ
เอาละครับ เป็นมากทุกนาทีว่า
นี่ครับอย่าหลุดนะอย่าหลุดอืม
จะไล่จนหรือเปล่าจะไล่จนหรือเปล่าครับดูครับ เอาเลยครับโอ้โหแต่ว่าตีแต่ละดอกแต่ละทีนี่บอกว่าได้ใจท่านผู้ชมครับ เอาละครับแย่ครับแย่ครับ
โอ้โหมันหยด้ไปเลยครับมันหยดไปเลยครับ
โอ ต้องชมการฟิตซ้อมของทั้งสองฝั่งสองค่ายครับวันนี้มาไม่มีแผ่วครับมาถึงยกสี่ครับยังออกอาวุธกันได้แบบ
อืม
ถนัดและก็แบบหนักๆเลยเลยครับ
น่าแยกก่อนครับแยกก่อนครับแยกก่อนครับยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ โอ้โหผลัดกันได้ผลัดกันโดน
อย่างนี้ต้องบอกว่ายกเครดิตให้กรรมการครับถ้ายกต่อไปยังเป็นรูปแบบนี้ครับว่าชอบแบบไหนครับ
อืมจิ้มลำตัวขวางมา
นี่แหละครับแต่ว่าพอในได้เท่านั้นแหละครับโอ้โห
วงใน
นี่คือคำตอบแล้วครับแม่นี่เลยครับแล้วก็พลิกโอ้โห้
อืม หักโอ ยอ้าว
โอ้โห
แข้งขาอ่อนไปหรือเปล่า
แข้งขาอ่อนเลยยกนี้ครับแม่ทำมาเท่าไหร่แทบจะคืนเขาหมดเลยครับแบบนี้ครับ เอาเลยครับต้องเอาคืนใหม่ครับเอาอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งครับโอ้โห อีกชุดหนึ่งครับโอ้โหอย่าอย่าเฉยครับอย่าเฉยครับทางด้านเพลงอย่าเฉย
โอ้โห มา สุดๆครับสุดๆครับอืมเอาขยับแข
เอาละค้รับแรกประสานแข้งกัน
ง โอ้โห
โอ้โห หมดยกที่สี่ครับโอ้ยังมองไม่ออกทุกท่านครับ
อ่า
เดี๋ยวมาดูภาพช้าดีกว่าครับอย่างนี้กัน เอาละครับดูครับพี่น้องครับ แม่เป็นภาพช้าที่ทางด้านน้ำเงินครับก็ดูว่าทางด้านเข็มทองนั้นเปิดเกมก่อนเลยครับขึ้นมา ขย่มเป็นม้าเลยครับ แล้วก็มีชุดใหญ่ไปให้ทางด้านเพลงเอกนะครับ นี่เลยครับแต่ว่าดูเหมือนว่าแม่ทำท่าจะดุทำท่าจะบูครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาดูเหลี่ยมนี้ครับโอ้โห นี่แหละครับแม่ถ้าเป็นยกห้านี่ครับ ชิงดำนี่บอกว่าแม่กรรมการชี้ขาดง่ายเลยครับ
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าดูกันยากเลยครับ
โอ้โห
ดูยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวดูให้เหมือนกรรมการ
นี่แหละครับคือ muay thai ครับ
ทุกครั้งนี่สุดๆครับคู่นี้ครับ
เอาละครับแหมถือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ ทั้งอายุครับ ส่วนสูงห่างกันแค่สามมิลนะครับดูไม่ออกว่าใครสูงกว่าใครครับ
อ่าแล้วครับมาดูยกสุดท้ายครับอืม
ต้องบอกว่ายังไม่มีใครขึ้นนำอย่างโดดเด่นนะครับ
<laughs>
ถ้าดูจากสายตานะครับ
อ่ามีคำถามครับคุณว่าใครชนะครับอืม
ต้องรอคำตอบเมื่อสองนาทีที่ผ่านไป แต่รูปยังเหมือนเดิมครับคือทางด้านเข็มทอง ขยบขยมขยมอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งครับโอ้โหนี่โหอย่างนี้แม่เพลงเอกได้ตกมาดอกหนึ่งสองดอกหมัดโอ้โห
อ่า
คู่นี้
เขาบอกว่าได้นอกเสียในได้นอกเสียในครับอืม
เอาเลยครับ ดูดูว่าเป็นอย่างไรครับโอ้โห ดีเลยพอเข้าในชัดเจนเหมือนกันแต่ว่า
อ่าแยกก่อนครับแยกก่อนค้รับโอ้โห
โอ ย ดูยากครับคุณผู้ชมครับ
มา ขยับมาขยับ ใครจะออกก่อนครับอืม
ครั้ง ครั้งที่แล้วที่เสมอกันพอยกห้าเนี่ยไม่ทำอะไรกันครับยกนี้เกมมันเปลี่ยนครับ
อ่า โอ้มีลูกคาลูกกันนะมีลูกคาลูกกัน
ต้องการที่จะให้ชี้ขาดให้ชัดเจนไปเลยครับ ดูครับดูครับ
มาโยกขยับครับ อื้อหือหลุดครับ
อย่าวืด
โอ้โห
นี่เลยครับพ่อวืดมันเสียอาการครับ โอ้โห เอาละครับยังมีเวลาให้กับทั้งคู่ครับ
มา
มั่นใจแล้วทั้งคู่ครับแม่ คำตอบจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับหลังจาก หมดยกนี้นะครับยกสุดท้าย
โอ้โหครับตอนนี้นี่
อืม
วุ่นวายเลยครับวุ่นวายเลยครับสถานการณ์นี่ อือหือ
เอาละครับ วัดใจกรรมการว่ากล้าให้เสมอหรือเหมือนเดิมหรือเปล่าครับนี่แหละครับคือ
อ่า
วัดใจกรรมการเอาแล้วต้องให้เห็นชัดเจนเลยครับแพ้ฉันให้รู้ไปเลยฉันให้รู้ไปเลยครับตื้อหู
อ่าแยกก่อนครับแยกก่อนครับแยกก่อนครับ
กรรมการชินวัตรแยกออกมาแล้วมาแต่ทั้งคู่นั้นแม่บอกไม่ต้องบอกมากครับใส่แน่นอนครับนี่แหละครับคนละแข้งคนละดอกโอ้โหวืดทั้งสองมือโอ้
โอ้โห มา
ไม่โดนครับแต่ว่าได้รูปได้อาการหรือเปล่ามั่นใจเลยครับในช่วงปลายยก
เอายังไงเลยครับ
แล้วก็หมดยกที่ห้าครับรอบชี้ขาดอย่างเป็นทางการครับจาก คุณประกิตนวีการครับจะไปอ่านคะแนนให้ทุนด้วยคำว่าใครจะชนะครับตอนนี้ทายกันได้เลยครับว่าใครจะชนะครับทายในใจได้เลยครับ ดูภาพช้าประกอบไปก่อนครับ แม่ต้องบอกว่าตัดสินยากครับคุณนี้ครับ โอ้โห ต้นเกมกับปลายเกมครับต้นน้ำกับปลายน้ำครับ เปิดขึ้นมานั้นดูเหมือนว่าทางด้านน้ำเงินเข็มทองนั้นจะเปิดเกมเข้าบู๊ก่อนครับแต่หลังจากนั้นแม่พอเพลงเอกตั้งหลักได้ก็มีอาวุธโต้ตอบเป็นชุดเหมือนกันครับ มาดูครับว่าผู้ตัดสิน จะให้ใครกับโรผลชี้ขาดคะแนนอย่างเป็นทางการครับดูภาพช้าประกอบไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ
Ladies and gentlemen, after five round instruction, and the referee give the same score, give the winner forty-nine and lose forty-eight. The winner by unanimous decision, uh, the winner, Red Corner.
โอ้โห ทางด้านเพลงเอกครับย้ำชัยชนะไปอีกครั้งครับ
All right, and congratulations again for the winner. Plengeak Kru Oh Muay Thai.